วอเชอร์ไทยก็ควรใส่ไปสองแสนใบ
พี่อยากได้ power bank
เป็นของข้าวใช่ปะ
ใช่
โอเค
สวัสดีค่ะ
ร้านสาม
มีตัวแกะใช่ไหมลูก
ร้านสาม
พี่อยากได้ power bank สมนาคุณลูกค้าอู้ตู้เย็นฉ่ำ
อะไรนะ
มันอยู่ในตะกร้าค่ะ
ตู้เย็นฉ่ำ พูดคำนี้ดีกว่า ฉ่ำ
เรื่องนี้
power bank ตู้เย็นโคตรถูก จัดให้นะคะ จัดให้นะคะ power bank ที่ใส่อยู่เนี่ยค่ะ มันจะชาร์จนะคะ อ่ะ โอเค มันจะชาร์จ iPhone ได้เลย แค่ปิดหัวนี้นะคะ แล้วก็เปิดเป็นซิลิโคน เครื่องซักผ้าซักอบ ที ซี แอล โคตรถูกที่สุดในประเทศดีกว่า ไม่มีใครถูกเท่านี้ เสียบแค่นี้ค่ะ อุ้ยคุณพิมพ์ อุ้ยเพื่อน กูไม่ได้ใช้ กูไม่ได้ใช้จริงๆ iPhone น่ะ ใช้ Type C นี่จ้ะ เสียบได้เลย ใช้เสร็จรูดเลยจ้ะ แขวนได้ ห้าพัน มิลลิแอมเต็ม ห้าพัน มิลลิแอมเต็มคือได้สองรอบเต็ม สองรอบเต็มเองเหรอ สองรอบเต็มคือสองรอบเต็มจริงๆ ไม่สองรอบแอป แล้วพกพาง่ายใส่กระเป๋าได้เลย ใส่กระเป๋าสะพาย ใส่กระเป๋าหิ้ว ใส่กระเป๋ากางเกงก็ยังได้ ราคาค่ะ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย มันดู แล้วไม่กวนเลยเวลาเล่น ไม่กวนเลย เผลอๆหนุนได้อะไรได้ เผลอๆส่งเสริมด้วย ขอบพระคุณลูกค้าที่กดแชร์ คุณจะได้หมุดไปไวเป็นการตอบแทนเช่นเดียวกัน สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ คุณอย่าพูดว่ากี่หมื่นค่ะ ลูกค้า หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทพอค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทค่ะ
หมุนขึ้นแล้วค่ะ
คุณอย่าพูดคำว่ากี่หมื่นค่ะ เอาแค่ กี่ร้อยพิมรี่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท
เลือกลายในตะกร้าได้เลยนะคะ
หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทค่ะ โทษนะคะ โทษนะคะ ขอโทษทีนะคะ เรามีให้ไม่จำกัดเลยอะค่ะ อยากได้เท่าไหร่กดเอาเลยค่ะ